สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Golfpy trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา recap ออเดอร์ทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาให้นะครับว่าตัวผมเองเนี่ยได้มีการเข้า buy เข้า sell ไปตรงไหนบ้าง แล้วก็มีจุดไหนนะครับที่ผมโดน เอส แอล หรือว่าโดน ที พี ไปบ้างโอเคไหมครับถ้าพี่ๆทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันเลยแล้วกันคลิปวิดีโอนี้นะครับ Golfpy trade ก็ขอขอบคุณโบรกเกอร์ Tickmill ด้วยนะครับเป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำกราฟเสถียรนะครับแล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลาย Platform เลยนะครับพี่ๆ MT4 ก็มีนะครับ MT5 ก็มีและปัจจุบันเนี่ยครับ Tickmill เองเขามี TradingView แล้วด้วยนะครับ สามารถเทรดผ่าน TradingView ได้เลยนะครับ การฝากถอนนะครับพี่ๆก็สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากๆนะครับ แถมตัวของ Tickmill เองนะครับก็ยังได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายเลยนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็น FCA CySEC แล้วก็ FSA นั่นเองนะครับ ประเภทบัญชีนะครับก็จะมีแบบคลาสสิกกับแบบ Raw นั่นเองนะครับ ตรงนี้ใครอยากมาทดลองใช้โบรกเกอร์ Tickmill นะครับพี่ๆก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคไหมครับผม ก่อนอื่นนะครับพี่ๆผมขออนุญาตขึ้นแผนสัปดาห์ที่แล้วที่ผมแชร์ไว้ให้พี่ๆก่อนนะครับหน้าตาของแผนเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยเนาะที่ผมมองว่าถ้าขึ้นมาผมก็จะเล่นประมาณนี้แหละนะครับขึ้นมามีโซนไหนดูดีผมก็จะหา sell นะครับแต่ถ้าโซนแรกอะที่ผมวางแผนไว้อะพี่ๆแล้วมันแหกไปเนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสขึ้นไปหาโซนบนได้นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่กราฟจริงกันนิดนึงเนาะตรงเนี้ยนะครับก็คือโซนแรกที่ผมบอกใช่ไหม อ่าผมมองแล้วว่าถ้ากราฟขึ้นมาถึงโซนเนี้ยนะครับแล้วมันสามารถลงได้ผมก็จะ sell ตรงเนี้ยลงไปนะครับซึ่งผมอะวาง pending ไว้แล้ว อ่านะครับผมวาง pending ไว้แล้วว่าถ้าขึ้นมานะครับแล้วมันติดได้อะไรผมก็จะหา sell ลงไปนั่นแหละเผื่อว่ากราฟมันเป็นขาลงไปต่อนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะพี่ๆคือกราฟอะเปิด week มาปุ๊บเนาะมันขึ้นมาแรงเลย นะครับมันขึ้นมาแรงๆตรงนี้เลยนะครับเบรกไปค่อนข้างรุนแรงนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสิ่งที่ผมคิดก็คือโซนเนี้ยครับผมโดน เอส แอล ไปแล้วผมแพ้ไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าถ้าตรงเนี้ยมันแพ้ เราอะสามารถที่จะหา follow buy แถวๆพวกเนี้ยขึ้นมาได้แถวๆเนี้ย นะครับเพราะว่ามันมีอีกโซนหนึ่งที่ผมเล็งไว้เนาะก็คือจะเป็นแถวๆข้างบนพวกนี้แหละนะครับโซนสองโซนพวกเนี้ยที่ผมเล็งไว้นะเดี๋ยวผมค่อยปิดตีแบบละเอียดละเอียดให้อีกทีแล้วกัน นะครับผมก็เลยหา sell ก่อนนะครับแต่แพ้ก็เปลี่ยนหน้าเล่นไปหา buy พวกเนี้ยขึ้นไปแทน นะครับ buy ไปเสร็จปุ๊บมันขึ้นมาถึงโซน sell ผมพวกนี้ใช่ไหมผมก็หา sell ต่อแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือแผนทุกอย่างที่ผมวางไว้ให้แล้วใน week ที่ผ่านมานะครับซึ่งผมมองว่า week ที่ผ่านมาเนี่ยพี่ๆ มันเป็น week ที่ค่อนข้างวิ่งแรงแล้วก็เทรดง่ายนะถ้าใครที่เล่นตามแผนภาพรวมผมเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะได้กำไรกันกลับไป โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาแกะแบบละเอียดกันเนาะ นะครับโซนที่ผมมองว่ามันน่าจะติดเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูให้แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีอยู่สองโซนที่ดูดีอ่ะพี่ๆแถวๆเนี้ย อืมที่ผมเล็งไว้ตอนแรกจะเป็นตรงนี้หนึ่งที่นะครับแต่ว่าโซนตรงนี้มันเป็นแค่ order block เกรด A อ่ะผมเลยไม่อยาก pending นะครับแต่โซนที่ดูดีขึ้นมามันจะเป็นตรงนี้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นสองโซนเนี้ยเป็นโซนที่ผมเล็งไว้ผมคิดว่าขึ้นมาถึงก็ไม่น่าจะหลุดนะ อ่าขึ้นมาถึงก็ไม่น่าจะหลุดนะครับดูดีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร อ่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร โซนนี้ขึ้นมาก็หลุดไปเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ pending ไว้อยู่แล้วเนาะตรงเนี้ยแต่โซนที่ผม pending ไว้ถามว่ามันติดไหมพี่มันมีติดติดเด้งเด้งเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากทองคำมันบินขึ้นมาแรงมากๆนะครับสุดท้ายมันลงไปไม่ได้เนาะมันก็เบรกขึ้นไปต่อตรงเนี้ยผมก็โดน เอส แอล ไปเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นโซนที่ผมโดนเหมือนมันจะเป็นแถวๆนี้แหละหนึ่งที่ อ่านะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นข้างบนประมาณนี้ sell ไม่ลงเลย <laughs> นะครับ sell ไม่ลงเลยนะพี่ๆแถวๆนี้นะครับแต่หลังจากที่ผมโดน เอส แอล สองไม้เนี่ยไปแล้วอ่ะผมไป sell ยังไงต่อนะครับก็คือพี่ๆลองสังเกตดูเนาะว่าถ้ามันเบรกโซนเนี้ยขึ้นไปอ่ะในภาพ เอช สี่ ตรงเนี้ย อันเนี้ยคืออะไร นะครับสิ่งที่ผมเห็นนะผมมองว่ามันคือโซน hidden base นั่นเอง นะครับถ้ากราฟขึ้นมาถึงโซนเนี้ยก็มีโอกาสที่จะติดแล้วก็เอาลงได้เหมือนกันนะครับแต่วันนั้นที่ผมไม่ได้วางแผนไว้ขนาดเนี้ยเพราะอะไรพี่ๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ กราฟมันอยู่แค่นี้เองอะ เออ พี่ๆลองนึกสภาพกราฟนะเนี่ยมันอยู่แค่เนี้ย นะครับมันอยู่แค่เนี้ยแล้วให้ผมวางแผนว่าพี่ๆเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะขึ้นมาแล้วเรามาหา sell ตรงนี้กันเถอะ อืมมันก็ ไกลนะครับมันก็ไกลความเป็นจริงอ่ะเออผมก็เลยแบบ ไม่คิดว่ามันจะมาถึงด้วยซ้ำเนาะแต่พอมันมาถึงผมก็ต้องหา sell ตามเทคนิคไปนะครับก็คือผมมองว่ามันเป็นโซน hidden base นะ พี่ๆตรงเนี้ยอ่ามันเป็นโซน hidden base นะครับก็ค่อนข้างดูดีเหมือนกันเนาะแต่ก่อนที่มันจะขึ้นไปถึงเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับถ้าโซนแรกมันแหกขึ้นไปได้ผมวาดภาพไว้ยังไงวะผมจำไม่ได้ละนะครับ feel แบบเอออะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับหา buy อะไรสักอย่างเนี่ยแหละแต่คือผมรู้ไงว่าถ้าโซนเนี้ยแหก ไม่ต้องไป sell แล้วนะ อ่าไม่ต้องไป sell แล้วนะครับถ้าโซนเนี้ย ถูกแหกขึ้นไปได้ไอ้พวกเนี้ยมันไม่น่า sell เลยพี่ๆมันดูเป็น liquidity โคตรๆเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากนะครับที่กราฟเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วกิน แอล คิว ตรงเนี้ยได้ สิ่งที่เราควรทำนะครับคือไปหา follow buy ขึ้นไปกิน แอล คิว ซะ แล้วเมื่อไหร่ที่กราฟมาถึงโซน sell พวกเนี้ยเราค่อยหา sell โอเคไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะแต่ก็ต้องบอกตามตรงเนาะว่าโซนเนี้ยผมไม่ได้เล็งเลยตั้งแต่แรกเพราะผมมองว่าโซนเนี้ยที่ผมตีไว้อะครับมันก็ค่อนข้างดูดีแล้วพี่ๆมันมีแบบ เอส อาร์ Flip อะไรเสริมแถวๆเนี้ย อืมแถวๆพวกนี้ นะครับผมมองว่าเอ้ยมันก็ดูดีแล้วนะขึ้นมาถึงน่าจะติดติดเด้งๆได้ละปรากฏว่ามันแหกขึ้นไปนะครับแล้วก็ไอช็อต follow buy พวกเนี้ยพี่ๆ เออเดี๋ยวผมลองพาไปดูที่ low time frame แล้วกันนะครับแต่เนี้ยมันมีหนึ่งไม้ที่ฮามากนะผมบอกไว้ก่อนมันเป็นไม้ที่ผมเนี่ยได้ buy ขึ้นมาแถวๆเนี้ยผมจำราคาแบบเป๊ะๆไม่ได้ นะครับแอบมันเป็นไม้ที่ผมได้ buy ขึ้นมาแล้วผมอะลืมตั้ง ที พี นะ เออผมลืมตั้ง ที พี แล้วเห็นว่ากราฟมันบินขึ้นมาแรงเนี่ยพี่ๆผมเลยเลือกที่จะ hedging เลยนะครับปกติ hedging อ่ะผมจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะเออแต่หลังๆมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มฝึกใช้บ้างแล้วนะพี่ๆทุกคนผมว่ามันมีประโยชน์ในกรณีที่เราไม่มั่นใจอย่างที่บอกนะครับผมเห็นแล้วเอ้ยขึ้นมาเนี่ยผมต้องหา sell ใช่ไหม แต่เนื่องจากกราฟมันบินขึ้นมาแรงเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าโซนเนี่ยจะติดหรือเปล่านะครับแต่ผมรู้ว่าเอ๊ะถ้ามันเบรกขึ้นไปได้มันมีโอกาสที่มันจะขึ้นไปโซนถัดไปเพราะเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไม้ตรงเนี้ยผมเลยเลือกที่จะไม่ปิดนะแล้ววัดไปเลยถ้าตรงเนี้ยลงนะครับไอ้นี่ก็โดนหน้าทุนไป อ่าผมก็ได้ไม้ sell ลงมาแทนนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยไม่ลงแล้วผมแพ้อ้าวผมได้ run ไม้เนี้ยขึ้นไปต่อเออแบบเนี้ยมันค่อนข้าง work เหมือนกันนะพี่ๆลองฝึกใช้ดูได้นะครับได้ยินมานานแล้วมีความรู้มานานแล้วแต่มันไม่ได้ใช้จริงสักทีอ่ะต่อมาเดี๋ยวผมลองพาไปดูว่าตรงเนี้ยเราจะไป follow buy ยังไงได้บ้างนะครับ time frame ที่ผมเลือกดูเนี่ยก็จะเป็นพวก เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะพี่ๆถ้าเราเห็นตรงไหนดูดีอ่ะเราก็สามารถ buy ตามขึ้นไปได้ นะครับซึ่งไม้แรกที่ผม buy ตามเนี่ยเหมือนผมจะ ตกรถนะครับตกรถตรงนี้ อ่าผมจะตกรถตรงนี้ นะครับตรงเนี้ยผมไม่ได้เข้าเนาะแต่ว่าถ้าพี่ๆดูมันคืออะไร ไส้เทียนสดใหม่ใช่ไหมครับโครงสร้าง เอ็ม ห้า ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นขาขึ้นไปแล้วย้อนกลับลงมาตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะหา buy โครงสร้างตรงเนี้ยขึ้นไปได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถ buy ได้นะพี่ๆแต่ว่าผมตกรถเพราะว่าวันนั้นผมสอนอยู่นะครับสิ่งที่ผมทำก็คือผมรอกราฟ confirm ก่อนนะครับเบรกขึ้นไปแล้วเสียทรงได้ย้อนกลับลงมาผมก็มา buy แถวๆนี้แหละ อ่าแถวๆเนี้ยนะครับมันมีโซนดูดีใน low time frame เอ็ม หนึ่ง อยู่ผมก็หา buy ขึ้นมานะครับราคาก็เป็นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เราทำได้นะครับคือเราอะหา buy ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่ากราฟเนี่ยมันจะมาถึงแถวๆนี้แหละ อืมก็คือ แอล คิว พวกนี้แหละนะครับ ตรงเนี้ยพื้นที่ที่พี่ๆสามารถหา buy ได้คือตรงเนี้ย เยอะไหม เยอะมากนะ เราสามารถหา buy ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง แอล คิว แต่ว่าอย่าไป buy มั่วนะพี่ๆเราก็ต้องหาโซนดูดีนะครับหา liquidity ก่อนถึงโซนอะไรต่างๆด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองพาดูต่อเนาะ อืมกราฟชุดนี้มันก็ไหลขึ้นไปค่อนข้างรุนแรงนะครับตรงนี้นะแบบเนี้ยเราไม่สามารถไป buy ตามตรงไหนได้เลยเห็นไหม เออกราฟมันแบบอืมมันไม่ค่อยสวยนะครับถ้าเราจะ buy ตามบนๆพวกเนี้ยก็อาจจะเสี่ยงไปหน่อยนิดนึงนะ วันนั้นเหมือนผมจะเล็งไว้อยู่เหมือนกันเหมือนจะเป็นแถวๆโซนเนี้ยพี่ๆหนึ่งที่นะ อ่าเหมือนจะเป็นแถวๆเนี้ยหนึ่งที่เนาะแล้วก็ถ้าหลุดลงมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ถ้าหลุดลงมาอีกก็จะเป็นแถวๆนี้ ต้องบอกตามตรงว่าเราไม่รู้อนาคตนะครับมันถามว่ามีโอกาสแบบย่อนิดเดียวขึ้นไปเลยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ นะครับเป็นไปได้แต่ว่าถ้าโซนมันอยู่แบบตื้นๆหรือบนๆน่ะ พี่อยากรอ confirm ก่อนอ่ะมันจะ safe กว่านะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเราก็เลยรอ confirm กันนะครับ ผมกับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มอ่ะ อืม มันแอบดูดีแล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันอยู่ตื้นไปหน่อย รอ confirm เลย safe กว่า นะครับ ถ้าไม่มีก็ปล่อยมันหลุดลงมา ตรงเนี้ยก็ทุบลงมาค่อนข้างแรงนะ นะครับ ทุบลงมาค่อนข้างแรง แต่ถามว่า ผมกลัวไหม หรือว่าผมมองไปขาลงไหมคำตอบคือไม่อะนะครับ มันยังไม่ได้ไปกวาด แอล คิว อะไรสักอย่าง นะครับ ผมก็แค่มองว่ามันน่าจะเป็นการลงมาหาโครงสร้างเนี้ย อ่าหาโครงสร้างเนี้ยเพื่อขึ้นต่อนะครับ ตรงไหนไม่รู้แหละ แถวๆเนี้ยนะครับ เราไม่รู้หรอก แต่ว่าเราสามารถรอที่จะหา buy ได้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเราก็หา buy ขึ้นไปได้ ซึ่งตัวผมเองนะครับ ก็ตาไม่ดีด้วยนะวันนั้นนะ <laughs> คือตรงเนี้ยผมไม่เห็นนะพี่ๆเออผมมองไม่เห็นนะครับ ผมอะมารอตรงนี้เลย เออหลังจากที่โซนแถวๆเนี้ยมันหลุดผมมารอข้างล่างนี้เลยนะครับ แต่เนื่องจากราคามันลงมาแล้ว แล้วดันติดติดได้อะนะครับ มันดันติดติดเด้งเด้งขึ้นมาได้ ผมก็ว่าอ๋อเออมันมีโซนตรงนี้ดูดีอยู่ด้วยไหมหนึ่งโซนนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ราคามาถึงโซนตรงเนี้ยพี่ๆถ้าเราไม่กล้า pending ไม่ต้อง pending นะครับ เอ้ยลงมาแรงอ่ะ จะติดหรือเปล่าไม่รู้ไม่ชัวร์ไม่ต้อง pending ก็ได้นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือลงไปรอ confirm เอ็ม หนึ่ง โอเคไหมครับ ตรงเนี้ยอ่ะผมลองพาเข้ามาดูเนาะ กราฟมันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเบรกแง่งแรกตรงนี้ขึ้นไปได้อะพี่ๆเราก็มองว่ามันเสียทรงได้นะครับ ย้อนกลับลงมาก็หา buy ขึ้นไปได้นะครับ อ่ะผมลองพาดูนะ เหมือนคอมจะหน่วงหน่วงนิดนึงนะครับ ถามว่าตรงเนี้ยเสียทรงขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ ย้อนกลับลงมาเนี่ยเรา buy ตรงไหนก็คือแถวๆนี้แหละ นะครับ แถวๆเนี้ยพี่ๆก็สามารถที่จะหา buy ขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น order block เกรด A บวกตรงนี้ละ นะครับ เราก็สามารถ buy ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าวันนั้นน่ะ ผมเอาแบบ safe safe เลยนะ ผมเข้าแล้วผม เอส แอล ไว้ใต้นี้เลยนะครับ ก็เป็นแผนที่แบบผมชวนพี่ๆนักเรียนในกลุ่มเข้าเทรดด้วยกันนี่แหละ นะครับ เพราะว่าผมมองว่ากราฟชุดนี้มาชนโซนแล้ว confirm แล้ว มีโอกาสที่ลงมาแล้วเราจะหา buy ขึ้นไปได้ นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่ดูดีใน High Time Frame ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ buy ตรงนี้ไปนะครับ เอส แอล ไว้ใต้โซนตรงนี้เลย ใต้ low เลย safe safe นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ buy ตรงนี้กันขึ้นมานะครับ อ่ะ ที พี ตรงไหน ถ้าเอาปลอดภัยก็แถวๆนี้แหละนะครับ ผมเนี่ยได้ buy ขึ้นมาแล้วผมก็ ที พี ตรงนี้ไปแล้วนะ แบ่งเก็บไปก่อนแล้วนะครับอืมเพราะว่ามันเป็น order block ฝั่งตรงข้าม ตรงเนี้ยตื่นมาเจ็ดโมงอ่ะนะครับ แถวๆช่วงเจ็ดโมงแล้วเจอราคามันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะแบบแบ่งเก็บตรงนี้ไปเลย นะครับ แถวๆราคาน่าจะประมาณ สี่หนึ่งสี่ห้า นี่แหละนะครับ แบบตื่นมาปุ๊บเจอมันถึงแถวๆนี้พอดีก็เลยปิดไปเลย นะครับ แบ่งเก็บนะ แบ่งเก็บนะครับ แบ่งเก็บปุ๊บที่เหลือผมค่อยแบ่งลุ้นขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็คือ order block ฝั่งตรงข้ามพวกเนี้ยพี่ๆ มันมีโอกาสที่จะมาติดติดเด้งๆได้นะครับ อย่างที่ผมบอก save ที พี อ่ะ ให้มองหาพวกแบบ order block ฝั่งตรงข้ามนะครับ liquidity ฝั่งตรงข้ามพวกนี้ไว้ นะครับ เพราะว่ามันมาถึงอ่ะมันอาจจะแบบเบรกไปเลยก็ไม่ผิดนะครับ หรือว่าแบบย่อนิดนึงแล้วค่อยไปก็ได้นะครับ หรือซวยสุดๆก็ย่อลึกมากอ่ะแล้วค่อยไปอะไรเงี้ยก็ได้นะ อ่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมก็เลยเก็บไปนะครับ แล้วก็กันทุนอ่าแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อ โอเคนะครับ ราคาเนี่ยลงมาโดนนะ <laughs> เออ ไอกันทุนเนี่ยผมแทบไม่ค่อยอยากทำแล้วนะพี่ๆเออหลังๆเนี่ยนะครับ เนี่ยโดน ที พี หนึ่งแล้วนะครับ ย้อนกลับลงมา มาโดนไม้กันทุนผมนะครับ ตรงนี้นะ แต่ถามว่ามันโดนปุ๊บแล้วมันเหมือนมี reject นะครับ มีแบบเด้งๆอะไรพวกนี้ขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยชวนพี่ๆนักเรียนในกลุ่มเข้า buy กันอีกรอบหนึ่งเนาะ อืมมันโดนไม้ผมผมก็ชวนเข้า buy ใหม่เพราะผมมองว่ามันน่าจะขึ้นได้นะครับ แต่ถ้ามันลงมาต่อนะพี่ๆถามว่าเอ้าถ้ามันลงมาต่อผมทำยังไง ผมก็ค่อย buy ใหม่ตรงนี้แค่นั้นเอง นะครับเออถ้าลงมาต่อผมก็หา buy ใหม่ตรงนี้ แต่ถ้าผมไม่แก้ไม้หรือว่าผมไม่เข้าใหม่ตรงนี้แล้วมันขึ้นไปเลยอ่ะเสียดายนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้เข้าใหม่ไปน่าจะประมาณแถวๆนี้แหละ นะครับ เอส แอล ก็ไว้ใต้นี้ โอเคนะครับ รอบนี้ผมมองว่าถ้าขึ้นมาได้น่าจะไปแล้วนะ เพราะว่ามันใช้ไอเนี้ย มันเด้งไปแล้วอะนะครับ มันใช้ตรงเนี้ยเด้งไปแล้ว ขึ้นมาอีกทีอะควรจะไปได้ละ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแบบปิดไกลมากอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับ ถ้ามันถึง order block ฝั่งตรงข้ามพวกเนี้ยพี่ๆก็เหมือนเดิมนะครับ เก็บไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันอาจจะแบบ sideway ก็ได้เนาะเราจะไปรู้ได้ไง อาจจะอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เอาปลอดภัยก็แบ่งเก็บไปก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ อ่ะขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยพี่ๆก็แบ่งเก็บไปก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นไปต่อได้ที่ที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยลุ้นขึ้นไป นะครับ ซึ่งที่เหลือเนี่ยผมลุ้นขึ้นมานะ แต่เหมือนผมจะไม่ได้เอาไปสุดตรงนู้นเนาะผมจะปิด ที พี ประมาณแถวแถวหกสิบสี่นะครับ แถวแถวเนี้ยผมก็ปิดออเดอร์ข้างบนพวกนี้หมดแล้วนะครับ มันจะมีตรงเนี้ยที่ผมได้มานะพี่ๆแล้วก็ตรงนี้โดนกันทุนเนาะแบ่งเก็บ อ่าแบ่งเก็บแล้วก็โดนกันทุนนะครับ แล้วก็มาเข้าใหม่ เข้าใหม่แถวๆนี้แหละ อ่ามาเข้าใหม่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็มีตรงไม้เติมตรงนี้ อ่าผมมีไม้เติมแถวๆเนี้ยแต่ว่าผมก็ปิดเอาไม้เติมเนี่ยปิดตรงนี้นะ อืมไม้เติมที่ทุนไม่ดีเนี่ยผมเอาปิดตรงนี้ แต่ไอ้ไม้ทุนดีพวกเนี้ยผมไม่ได้ปิดเออผมจำได้แล้วผมลุ้นขึ้นมาต่อ นะครับ เพราะว่าผมมีไม้นี่ไง มีไม้ตรงเนี้ยที่ทุนไม่ดีผมเอาแบ่งเก็บไปแล้ว ไม้ทุนดีเพราะนะผมขอลุ้นหน่อย ผมคิดว่ามันน่าจะเบรกได้ อืมอันนี้ปิดนี่นะครับ แถวๆประมาณเนี้ยคือพอเห็นไอเดียไหมครับว่าเราสามารถหา buy ขึ้นไปได้เนี่ยเพราะอะไรนะครับ โครงสร้างมันเป็นขาลงก็จริงนะ เนี่ยโครงสร้างมันเป็นขาลงก็จริงนะครับ แต่ภาพของ low time frame หรือว่า internal มันตรงเนี้ย อ่าโครงสร้างภายในตรงเนี้ยพี่ๆมันเหมือนแบบมีแรงขึ้นหรือว่า โมเมนตัมขึ้นมันดีอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะหา buy ขึ้นมาก่อนได้นะครับ แล้วทางซ้ายมือเนี่ยมันก็โล่งด้วยอ่ะมันไม่มีอะไรขวางเราเลย นะครับ มันมีแต่ liquidity ให้กินตรงเนี้ยเราก็สามารถกล้าๆที่จะหา buy ขึ้นมากินมันได้นะครับ แต่หลังจากที่มันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถามว่า ขา buy จะเสี่ยงหรือยังอะสำหรับผมผมมองว่ามีโอกาส เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะเอาออเดอร์พวกนี้ออกไปให้หมดนะครับเพราะผมไม่รู้ไงว่ามันจะมาถึงถึงโซนนี้นะพี่ๆแล้วก็ย่อลึกอย่างนี้แล้วค่อยไปก็อาจจะได้ใช่ไหมครับหรือว่าย่อแบบโคตรลึกเลยมาแถวนี้ค่อยเด้งก็อาจจะได้อีกเออคือแบบไอ้พวกเนี้ยทุนมันไม่ได้ดีเหมือนออเดอร์ล่างอ่ะผมก็เลยแบบต้องปิดนะต้องปิดไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยโฟกัสผมอ่ะมันเลยเป็นขา sell มากกว่านะครับ sell ไหม sell นะครับแต่มันไม่ลงเนาะมันแหกขึ้นไปนะครับผมก็เลยชวนพี่ๆนักเรียนในกลุ่มว่าขึ้นมาถึงตรงเนี้ยเราก็หา sell ใหม่ได้อ่านะครับขึ้นมาถึงตรงเนี้ยผมก็เลือกที่จะหา sell ลงไปใหม่ได้นะครับซึ่ง Onda พี่ๆ Onda ตรงเนี้ยมันเหมือนจะแค่แค่เกือบถึงเองนะเออตรงเนี้ยมันเหมือนจะแค่เกือบถึงแต่ว่ามันมีโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่เนาะหรือว่ากองทุนที่ผมใช้อยู่พวกเนี้ยมันถึงพอดีนะครับผมก็เลยได้ไม้ที่แบบปลายไส้มาเลยอะนะครับที่พี่ๆถามนั่นแหละว่าแบบเออทำไมผมถึงมีไม้ตรงเนี้ยลงมาอืมนะครับออเดอร์ที่ผมลงไปให้หน้าเพจมันน่าจะภาพประมาณนี้เนาะนะครับเพราะว่าผมเทรดเนี่ยก็คือผมเข้าตรงนี้มาเลยมันไม่ได้แบบเป็นไม้แบบ เอส แอล สั้นๆอะไรนะผมเข้าเพราะว่าผมเข้าตามการ pending ไปเลยการตกรถไว้ก่อนนะครับแล้วมันก็จะมีอีกไม้หนึ่งที่ผมเข้าด้วยท่าเทรดของผมนะมันเป็นท่าที่สามนะครับก็คือประมาณแถวๆนี้แหละ เอส แอล ไว้ประมาณบนนี้นะครับส่วน ที พี อืมเอ๊ะวันนั้นผม ที พี น่าจะประมาณแถวๆ order block คนนี้นะพี่พี่อ่าแถวๆ order block คนนี้ตอนแรกอ่ะผมจะ ที พี ตรงไหนรู้ไหมแถวๆนี้อ่าผมจะ ที พี แถวๆนี้แต่มันลงมาแรงอ่าพอมันลงมาแรงปุ๊บเนี่ยผมก็ขยาย ที พี ได้นะครับผมก็เลยเลือกมาปิดหมดตรงนี้เลยนะครับไอ้ไม้ตรงนี้หนึ่งไม้เนาะก็ได้มาประมาณ สี่ อาร์ นะไอเนี้ยได้ไม่เยอะหรอกพี่ๆมันกว้างนะครับมันได้แบบเออมันได้ปลายไส้ก็จริงอะแต่ อาร์ อาร์ ไม่ได้เยอะเลยนะครับได้มาแบบ หนึ่งจุดห้า เองเพราะว่าเข้ากันตกรถไว้ก่อนไงมันชนโซนแล้วอะเออในโบรกที่ผมใช้นะก็เลยได้มาประมาณนี้นะครับ อาร์ อาร์ น่ารักมากนะครับเออประมาณนี้แหละแต่ว่ามันมีอีกไม้หนึ่งเนาะที่ผมได้ sell ลงมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆดูนะอืมไอชุดตรงนี้เดี๋ยวผมลองแชร์ให้สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีชุดวันศุกร์เนาะที่ผมได้ออเดอร์ sell มาอีกหนึ่งไม้เอ่อก็คือประมาณแถวแถวแถวๆนี้แหละอ่าแถวแถวนี้แหละนะครับมันเป็นอืมมันเป็นอะไรที่แบบมันเทรดได้นะอ่ะผมลองพาพี่ๆดูมันมีอีกไม้หนึ่งอ่ะที่ผมได้ sell ประมาณเนี้ยก็คือแบบปลายไส้ลงมาเลยเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าผมวาง pending ไว้เลย เอส แอล บนนี้อ่ะพี่ๆบางคนเห็นอะไรแปลกๆไหมอ่าพี่ๆเห็นอะไรแปลกๆไหมคือออเดอร์เนี้ยมันเป็นออเดอร์ที่ผมเข้าตรงแง่งเลยเห็นปะ อ่า ตรงเนี้ย คือแบบมันเป็นแง่งแรกอยู่ไม่ใช่หรอทำไมถึงกล้ามา sell นู่นนี่นั่น ไหนบอกว่าให้ sell สูงกว่าแง่ง ใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นชุดความรู้ใหม่แล้วก็ผมเสริมให้นิดนึงแล้วกันอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะเผอิญว่านะครับไอโซนแง่งของเราเนี่ยมันดันทะลึ่งดูดีนะครับ มีโอกาสเป็น order block A บวกได้อยู่ นะครับ แบบมันมีการเคลียร์เพื่อนของมันพวกนี้เยอะๆเลย แบบเนี้ยแอบแอบดูดีนะ แล้วก็ก่อนถึงโซนมันอ่ะ ผมมองว่ามันมี liquidity ให้กินก่อนถึงแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นกราฟชุดเนี้ยครับ มันมีโอกาสที่จะ ขึ้นมากินแง่งได้ไหม ก็ได้นะครับ หรืออาจจะแค่ขึ้นมากิน liquidity trend line ตรงเนี้ยก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นออเดอร์ที่ผมไม่ได้ชวนพี่ๆนักเรียนในกลุ่มเทรดนะ เพราะว่าผมก็ forward test อยู่เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมันใช้ได้หรือเปล่า ผมก็เลยลองเสี่ยงดู แต่ถ้าแพ้นะครับ มันมีอะไรทำทรงลงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมค่อยหาแก้ หรือไม่ก็ค่อยไปแก้ที่โซนบนๆพวกนี้อีกทีหนึ่ง โอเคไหมครับ ตรงเนี้ยก็เลยลุ้น sell ลงมานะ อืม เป็นออเดอร์วันศุกร์อะผมว่าเฮ้ยมันสวยดีเหมือนกันเว้ย พอจะเติมไม้เพิ่มอะไรมันไม่มาละพี่ๆนะครับ ผมจะรอเติมเหมือนจะเป็นแถวๆพวกนี้แหละ อ่ามันไม่ยอมขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ได้เติมนะ ที พี หนึ่งเนี่ยที่ผมเล็งเนาะ ที่ผมเล็งนะครับ ที พี หนึ่งที่แชร์ให้แบบลงหน้าเพจไปก็จะประมาณแถวๆนี้ Eco Low ก่อน อ่านะครับ Eco Low ตรงเนี้ยก็ ที พี หนึ่งไปนะครับ ที พี สองล่ะผมเล็งตรงไหน ที พี สองผมก็มาเล็ง Order Block ฝั่งตรงข้ามแถวๆพวกนี้เลย นะครับอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือ ที พี สองผมเนาะมันก็มาถึงแล้วแหละนะครับ แต่เหมือนเดิมผมก็ไม่ได้แบ่งเก็บเลยนะพี่ๆเพราะอะไร เพราะผมไม่ชัวร์นะครับว่ากราฟชุดเนี้ย มันมาแล้วมันจะติดตรงนี้ได้หรอ หรือว่ามันจะลงมากิน แอล คิว ก่อน แอล คิว ตรงไหนอีกมีอีกเหรออ่ะผมพาดูแป๊บหนึ่งนะ อู้นะครับ เยอะไปอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลบแถวๆนี้ก่อน แอล คิว ที่ผมว่าคือตรงไหนคือตรงนี้ นะครับไอ้พวกแบบไหลๆง่อยๆยก low ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเป็น แอล คิว เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่ผม ที พี สอง ไปแล้วอ่ะผมยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งอ่ะ นะครับ ที พี หนึ่งเนี่ยผมเก็บไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม ที พี สองเนี่ยผมก็เก็บไปอีกครึ่งหนึ่งของของที่เหลือพี่พี่ get ไหมมันจะเป็นหนึ่งส่วนสี่อย่างนี้ก็ได้นะ ใช่ปะจำไม่ได้นะครับคือมันเป็นครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งอ่ะเออ <laughs> ประมาณนั้นนะครับตรงเนี้ยแล้วผมก็เลยแบบลุ้นลงมาต่อนะเพราะว่าผมมองว่าแถวเนี้ยน่ากินนะครับน่ากินนะ อืมแต่ผมก็ไม่ได้ปิดหรอกเพราะว่าผมกำลัง hedging ไว้อยู่ นะครับไม้ตรงเนี้ยกับไม้แถวๆข้างล่างพวกเนี้ยผมก็กำลัง hedging ไว้อยู่ มันไม่ชัวร์นะพี่ๆว่าเออมันจะไปทางไหนแต่แถวเนี้ยมันน่ากินแหละ นะครับแล้วหลังจากที่มันกินตรงเนี้ยผมพาพี่ๆดูอะไรนิดนึง นะครับมันมีไม้ที่ผมเนี่ยลองเสี่ยง buy ไปด้วยเหมือนกันนะครับแต่ก็โดน เอส แอล นะ ก็คือไม้ตรงนี้ที่ผมมองว่าเฮ้ยมันดูดีอ่ะมันเป็น order block A บวก นะครับ แถวๆตรงเนี้ย มี แอล คิว ตรงเนี้ยให้กินใกล้ๆ นะครับ เออ ผมมองว่ากราฟอะลงมาเนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะติดหรือเปล่า แต่ผมรู้ว่ามันน่าเสี่ยง เพราะว่าถ้ามันติดตรงเนี้ยมันอาจจะขึ้นจากตรงนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่อุ๊ยยอมเหมือนกันนะ วันศุกร์นี่ถือว่าแรงมากเลย นะครับ ผม pending ไปเนี่ยเด้งนิดเดียวเอง นะครับ เด้งนิดเดียวแหกนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโดน เอส แอล ไปนะครับ แต่ไม้ตรงเนี้ยมันก็ run มาต่อเนาะ มีตรงนี้ ที พี หนึ่ง ที พี สอง แล้วก็จริงๆควรปิดหมดเนี่ยคือตรงนี้แล้ว maximum ที พี นะ อืม แต่ผมเลือกที่จะลอง hedging ไว้เพราะว่าอยากลองฝึกใช้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นโอเคไหมครับพี่ๆทุกคน ปัจจุบันราคากราฟอยู่ตรงไหนก็อยู่ประมาณนี้แล้วเนาะ อืม อาทิตย์หน้าเนี่ยผมพูดตรงๆนะว่าค่อนข้างเทรดยากนะ อืม อาทิตย์หน้าเนี่ยผมมองว่าทิศทางมันไม่ค่อยชัดเลยพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวผมลองลบพวกนี้ออกให้ก่อนนะครับ recap สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พี่ๆจะได้ความรู้ตรงไหนกันกลับไปบ้างยังไงก็ลองแบบเอ่อทวนคลิปนี้ดูอีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับ ว่าเออผมคิดยังไงเจออะไรต้องคิดยังไง แอล คิว ตรงไหนโซนไหนอะไรยังไง โอเคไหมครับ มันสรุปได้ประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคนะ ต่อมาเดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน เราลองมาดูเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ย คือมันทุบลงมาแรงมาก แล้ววันนั้นผมติดสอนด้วยเนาะ ผมก็เสียดายเหมือนกันนะ ผมไม่ได้หาเข้าใหม่ นะครับ จริงๆจุดที่น่าหาเข้าใหม่มันเป็นแถวๆพวกนี้เหมือนกันแหละ อืม ถ้าพี่ๆสังเกตดูอ่ะ มันจะมี เอส อาร์ Flip อยู่เนาะ คือแบบเป็นแนวต้าน แนวต้าน แนวต้าน กลับมาเป็น เอ้ย เป็นแนวรับเนาะ เออ เป็นแนวรับนะครับ เปลี่ยนเป็นต้านพวกเนี้ย อ่า แล้วก็แบบมีโอกาสกลับมาเป็นรับเนี่ยมันชนหลายรอบมากนะ ผมว่าถ้ามาถึงแถวๆเนี้ยจริงๆมันน่าติดมากนะครับ แล้วถ้าเราแบบมี entry model ตรงนี้ใน low time frame อะไรเงี้ย มันก็พอที่จะหา buy ขึ้นมาได้ จริงๆอ่ะ ผมกับพี่ๆตอนที่สอนอยู่อ่ะ ผมจะหา buy กันแล้วนะครับ แต่ผมช้าไปนิดนึงนะ เออ ภาพมันคือตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นรูปไว้ให้นิดนึงแล้วกัน ภาพที่ผมวางแผนไว้ก็จะประมาณเนี้ย เออ ถ้าลงมากวาดได้อีกทีนะครับ ฟอร์มขึ้นได้ ทำท่าเทรด แล้วก็หา buy กันอะไรประมาณนี้นะครับ พอกลับมาดูกราฟจริงอ่ะพี่ๆ มันก็จะประมาณเนี้ย มันค่อนข้างตรงอยู่แต่ว่านั่นแหละนะครับ คือผมสอนอยู่นะครับ แล้วผมก็แบบกลับมาดูอีกทีนึงมันไม่ทันแล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยหาจังหวะเทรดกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเนาะ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวผมลองพาดู เอช สี่ ตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกัน สัปดาห์หน้าเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างเทรดยากนะพี่ๆ คือถามว่ากราฟอะมันจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงมันไม่ค่อยชัวร์นะครับ ตรงเนี้ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าเทรดยากนะ มันจะไปอะไรแบบนี้ได้ไหมนะครับ สมมุติเนาะ เออ ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเอาภาพชัดๆอะพี่ๆรอให้มันเกิดเงี้ยรอไหวหรือเปล่า นะครับ ถ้ามันเกิดอะไรแบบเนี้ยย้อนมาพี่ค่อย buy feel เนี้ยสมมุตินะ เออรอได้ไหม ถ้ารอได้อะผมว่ามันจะง่ายนะครับ เพราะมันเหมือนแบบเสียทรงกลับไปเป็นขึ้นแล้วตรงนี้อะไรเงี้ย ค่อยเล่นมันจะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้ามันไม่ทำเนี่ย ถ้ามันไม่ทำนะครับ มันก็อาจจะ อืมขึ้นมานะครับ แล้วก็ หย่อลงมา อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เออแล้วค่อยขึ้นอย่างนี้ก็อาจจะได้นะ หรือว่าแบบค่อยมา fill แถวๆนี้แล้วขึ้นก็อาจจะได้มันยากอะ่ะ อืมหรือนะครับ หรือว่ามันจะลงมาอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นมานี่ <laughs> นะครับหรือว่ามันจะแบบหลุดลงมาเลยนะครับ แล้วก็ฟอร์มอะไรแถวๆพวกนี้แล้วค่อยมาก็ไม่รู้อ่ะเออผมมองว่ามันค่อนข้างดูยากนะ อันเนี้ยผมยังเห็นข้อมูลไม่เยอะนะครับ ผมยังเห็นข้อมูลไม่เยอะเนาะผมต้องรอเห็นแบบกราฟเฉลยอะไรมากกว่านี้อีกนิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นแผนสัปดาห์หน้าเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้แชร์ให้พี่ๆทุกคนนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันดูยังดูไม่ค่อยออก อืมเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตกันในกลุ่มนักเรียนอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับแผนสัปดาห์หน้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ถ้าหากสนใจมาลุยด้วยกันกับผมในกลุ่มแบบจริง ๆ จังๆอะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดคอร์สเรียนที่แฟนเพจ Copy Trade ได้นะครับ ตอนนี้กลุ่มสอนสดผมก็เริ่มสอนมาแล้วนะพี่ๆ ถ้าใครอยากจอยก็ลองทักมาสอบถามรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะออกมาแชร์ความรู้อะไรนะครับ หรือว่ามาแชร์เทรดเทรดไหนให้เป็นความรู้ให้กับพี่ๆครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยยังไง Copy Trade ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะพี่ๆทุกคน ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ Copy Trade ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ